เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการในวันนี้แถวสะอาดมาด้วยชุดสีเหลืองเกงสีดำถุงเท้าหลากสี ขอเสียงตบมือนักกีฬาสองทีมด้วยครับ สำหรับผู้เล่นบ้านยาง ผู้เล่นหมายเลข 3 อาริตามูล เมฆผู้เล่นหมายเลข 9 อภิญญาสุขจันดี ผู้เล่นหมายเลข 10 อรุณรัตน์ผู้ตัดสินคนที่ 1คำมีลาทองผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่ 1ธน พลสารน้อยผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่ 1 2 ปฏิพัฒน์ทองโกมล ผู้ตัดสินคนที่ 4 ประธานจัดการแข่งขันนายบนตรีชนะนายกองค์การชนะสถานเดียว ชนะต้องชนะ 3 ลูกขึ้นนะครับถึงจะเป็นที่ 2 ของสาย B
โอ้ ปึ๊บนี่เห็นบ่บ้านพี่น้องเอ้ย มา โอ้ยน้องอึ้งเห็นบ่บ้านเห็นบ่นี่คือเอาขึ้นตัวบ้าน บ้านเดี๋ยวของบอล ยาวไป หัวเฮ็ดค่อยๆเกือบหอดประตูบ้าน เบอร์ 16ออก นัวเนียเมียอยู่หน้าประตูเอาหลุดไหมหลุดไหมเอายาวไปยาวไปเอา โอ้ยตึงเห็นบอบาดนี้แบบบอหลุดไปแบบเก่งแห้งมาโคตร โอ้อา นครแถวศาสตร์เอา ระวังกันเด้อระวังกันเด้อโอ้ โอ้ โอ้ยคอยว่าเจ้าตั้งประมาณดอกเว้ย นี่สมหมอบ้าน โอ้ยบักต่ำมาเตะซอยเนี่ยเนาะต่ำไป บาดาในของบอลบาดาบอลมาหน้าบาดาไป แบกบ้านแถวจักแล้วตัวบักใหญ่ซ้ำตึกเอา ยังลบโอ้ยสุดยอด บาดาเอาไม่รู้กัน โอ้โหลูกนี้ครับแม่ ลูกนี้
ทางด้านของบ้านยางบ้านยางตวัดลูกกลับเข้ามานิดนึง ยังได้ครับเบอร์3ลากลูกไปมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหม ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยรับลูกไว้ โยนลูกออกมา ไม่ผ่านตัวเล็กเบอร์16ของบ้านยาง และเบอร์22โยนไปหน้าประตูเบอร์3ยังได้ครับเบอร์22โยนเข้าไปอีกนิดนึงลูกตวัด สกัดออกมาได้ครับทางด้านของแถวสะอาด มันต้อนไปใส่หมวกเตะแล้ว ยังได้ลูกครับบ้านยางเบอร์6ครับบ้านยางเบอร์6โยนให้กับเบอร์เอาละครับโยนโด่งขึ้นมาไม่ผ่านเบอร์22ของบ้านยาง บ้านยางกับเบอร์1แถวสะอาดยังตัดได้ไหมขึ้นมา ให้กับเบอร์16ของบ้านยางไล่มาเบอร์20ครับไล่ลูกตุ้ยนุ้ยโอ้
2 3 คนครับลากลูกนี้มาไม่มีใครเลย
ไม่มีครับประตูโอ้ ผู้รักษาประตูเดินจับ ยังโยนขึ้นมาอีกลูกแล้วครับแถวสะอาดโยนเข้ามาอีกเป็นโอ้โห มีตรงขึ้นนะครับมาเปลี่ยนตัว โอ้โหเมื่อกี้เดี๋ยวรอสัญญาณนกหวีดนะครับ1 2 1โอ้ยังได้ครับลูกยังไม่ออกครับ ทางด้านแถวสะอาดแถวสะอาดยังได้ลูกล็อกลูกมาอยู่ในกรอบเขตโทษโยนเข้ามาหน้าประตูมี1 2 3ยังไม่สกัดยังอยู่เข้าไม่ครับโอ้โหผู้รักษาประตูยืนดูที่ดูเวลาครับเร็วๆขึ้นมาให้กับเบอร์22ของบ้านยางเอาละครับทีนี้บ้านยางโยนตีโอ้โห แบ็คตัวสุดท้ายขึ้นมาเอาละครับแถวสะอาดลากลูกนี้โดยใส่หมวกสีสัน 2เหมือน20
12
20ลากไปลูกยังไม่ออกครับไล่ตามวิ่งตามทันไม่ทันอ้าวล็อกลูกไว้ แถวสะอาดส่งมามีคนเอาไหมโอ้โห ดีนะครับที่ยังเตะถูกลูก มาเบอร์2ครับทางด้านบ้านยางเลี้ยงมองดูเพื่อนล็อกผ่าน1ผ่าน2ไหมโอ้โห อ้าว โอ้โห โดนบล็อกไว้ครับยังได้ลูกตัวนี้ก็สูสีเหมือนกันหุ่นน่ารัก ลากเตะลูก เบอร์10 22เตะไปข้างหน้าไม่มีใคร ทางด้านของแถวสะอาด ยังได้ลูกสกัดลูกขึ้นมาได้แล้วทีนี้แถวสะอาดตูมตีบ้างจะเป็นยังไงมี2กับ3มี2กับ3โอ้โห ยังได้ลูกเข้าตุ้ยนุ้ยเราตามขึ้นมาไม่ผ่านเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่ลูกเกี่ยวมาบอกไม่ผ่านตุ้ยนุ้ย โยนลูกนี้มาเบอร์22โยนไปได้ไม่รู้โอ้โหตุ้ยนุ้ย1 2 3จังหวะ ยังได้ลูกยังนัวเนี่ยอยู่ในกรอบเขตโทษของ แถวสะอาดโยนเบอร์2 โน่มาหน้าประตูแถวสะอาดโอ้โหยิงแต่โดนบล็อกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมาที่แถวสะอาดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
กับเบอร์3แถวสะอาดกับเบอร์3ทันไม่ทัน
กับผู้รักษาประตู
เอา 1-0โอ้ลากเดี่ยวจากกลางสนามครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เกียร์กลับมาครับ หมดเวลาการแข่งขันขึ้นเวลาแรกครับ โอ้ เก่งทั้งสองทีมนะครับเก่ง เกียร์เบาๆขึ้นมาให้กับแถวสะอาดตามให้กับคนที่ทำประตู เอาละครับตอนนี้กำลังเข้าในเบอร์3เตะมาไม่มีใครโอ้โหเบอร์22ของบ้านยางแต่ไม่ผ่านแถวสะอาดโยนยาวมาเอาละครับทีนี้ข้างหน้ามี3 ต่อ 3จะเป็นยังไง ตรงเล็กโอ้ โดนบล็อกไว้ก่อนครับแถวสะอาดขึ้นมาช่วยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านเบอร์3บ้านยาง แถวสะอาดโยนมาให้กับคนที่ทำประตูผ่านไปอีกแล้วครับ เข้าสู่โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว ของบ้านยางมาแล้วไม่ผ่านแถวสะอาดอีกครั้งหนึ่งแถวสะอาดลูกแล้วผู้รักษาเอาแล้วครับกลับมาลูกกระเด็นกระดอนไม่รู้กันครับไม่รู้กันเบอร์3ยังสกัดออกมาได้แถวสะอาดยังได้ลูกครับมีอยู่1 2โยนเข้าไปไม่ผ่านบ้านยางเบอร์16โยนมา แถวสะอาดตูไม่ผ่านลูกยังตัวระวังด้วยนะครับระวังด้วย
เข้าทั้งสกัด
ทางบ้านแถวสะอาดเขี่ยลูกมาถึงแบ็คตัวตุ้ยนุ้ยโอ้ เตะลูกนี้ได้สวยงามมากลากลูกมาโยนมาโอ้โห
สองครับ
เบอร์16บล็อกมา1 2เอาละ1 4โอ้โหอยากเป็นนุ้ยครับโอ้ สกัดออกมาได้ครับบ้านยาง1 2พลาดมาให้กับเบอร์22ไล่ลูกขึ้นมานะครับไล่ลูกขึ้นมาส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งชิปมาให้กับเบอร์13แต่ไม่ผ่านแถวสะอาดแถวสะอาด ยังโดนเนี่ยครับมาเบอร์3บ้านยางเขี่ยกลับลูกมาไม่ผ่าน โอ้เบอร์3โยนมาให้กับเบอร์13เบอร์13เขี่ยเบาๆให้กับเบอร์22หรือเปล่า แต่ไม่ผ่านแถวสะอาดอีกครั้งหนึ่ง รับได้ไม่ได้ครับรับไม่ได้1 2โยนมาเอาข้างหน้ายังเหลือครับมีอยู่3ตัวสำหรับบ้านยางแถวสะอาด ไปแล้วเบอร์3เบอร์3ตามมาเบอร์6โอ้โหวาดลูกนี้ แถวสะอาดโอ้โหเตะค่อยๆครับลูกก็ไปแรง ลากมาแล้วครับมาให้กับบ้านยางบ้านยางเบอร์22แต่ไม่ผ่านแถวบ้านแถวลากลูกขึ้นมาครับลากลูกเข้ามา เอาละครับผ่านมาได้ข้างหน้ามีอยู่3 4ครับสำหรับบ้านแถวสะอาดโยนไป โอ้บ้านยางสกัดกลับมาครับตุ้ยนุ้ยเหมือนกันครับตุ้ยนุ้ยเกี่ยวลูกนี้ลูกยังไม่ออกครับเบอร์22 20ยังได้ครับเอาละครับสิแถวสะอาดยิงกันโดนมันโอ้ 2-0 รักษาตัวจับได้โยนออกมาหาเบอร์20มีเบอร์6เกียร์มา มีเบอร์ 16 ของมันยางเตะมาหน้าประตูตุยนุ้ยเบอร์12อ้าวยังได้ด้วย
ได้ไม่ได้
ยังได้อ้าวเบอร์3เบอร์3บันยางเตะลูกนี้ออกมาให้กับเบอร์20ครับเบอร์20บันยางเลี้ยงมาเลี้ยงมามีอยู่2 3หยุดลูกไว้ให้กับเบอร์20แต่ไม่ผ่านแถวสะอาดแถวสะอาดเขี่ยกลับไปข้างหน้าประตู อ้าวลูกยังโนเนียครับในกรอบเขตโทษตอนนี้ไปลูกนี้ผู้รักษาประตูโอ้โห super save โยนขึ้นไม่ขึ้นอ้าวอีกจบออกมาแล้ว มาถึงกรอบเขตโทษครับลูกนี้นัวเนี่ยยังได้ครับ เอาละครับเบอร์20เบอร์20ล็อกผ่านของปัญญาครับเตะมาโอ้โห เอาอย่างนั้นตูมกลับคืนครับเอาละครับลูกนัวเนี่ยอยู่หน้าประตูผู้รักษาประตูโอ้โหเกือบตะคุบไม่ทันครับยังเตะเล่นเร็วครับลากขึ้นมาให้กับเบอร์20เบอร์20ของปัญญาเล่นผ่านมาอย่างได้ครับเตะมาเอาลากลูกขึ้นมาลากลูกมามีสีอะไร มันยางอ้าวมันยางยังไปครับเบอร์20โอ้โห ตวัดกลับครับลูกนี้แถวสะอาดเขี่ยเบาๆไปแล้วข้างหน้ามีแต่สีเหลืองทั้งนั้นเลยไปโอ้โห ไม่มีเสียงนกหวีดเล่นอย่างเดียว ไปแล้วครับเบอร์20แถวสะอาดลูกมันโอ้โหโดนสกัดไว้ก่อนถ้าอย่างนั้นก็คงจะ เรียบร้อยผู้รักษาประตูคงตามไม่ได้ครับยังเขี่ยมาได้ครับทางด้านของแถวสะอาด ล็อกเข้าข้อเข้าข้อ โอ้โห ส่งมาแล้วครับยังได้ครับยังได้ ไปแล้วบ้านยางเบอร์20เอาแล้วครับมี2 1 2 2ลากขึ้นมาผ่านได้ไม่ได้ผ่านไปเรียบร้อยครับดูแล้วลากลูกขึ้นมาเหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อย ทันไม่ทันทันไม่ทัน เอาแล้วครับลากลูกไปกับผู้รักษาประตูเบอร์20โอ้เบอร์3ลูกยังไม่ออกครับลูกยังไม่ออกเบอร์3เข้าไปไม่โดนลูกเอาแล้วทีนี้แถวสะอาดบุกอีกครั้งหนึ่งโอ้ เบอร์16โยนอ้าว
อีกแล้ว
ลาก1 2ผ่าน3ผู้รักษาประตู เอาละครับเตะมาไม่ผ่านแถวสะอาดบ้านยางตูมออกมาโดยเบอร์2แถวสะอาดอีกครั้งหนึ่ง มาบ้านยางได้ส่งมาให้กับเบอร์20แต่ไม่ผ่านแถวสะอาด ออก 4ผ่านเบอร์16ไปได้เบอร์12เบอร์12ยังได้ตัวก็เบอร์
ไม่ออกครับ
แล้ว บ้านยางยังได้ครับเบอร์6เบอร์6ลากลูกทันไม่ทันทันไม่ทันเขี่ยลูกโอ้โหล็อกยังได้ครับ แถวสะอาด1 2โยนมา มีใครโอ้ เบอร์12เอา เตะมาก็โดนบล็อกไว้ครับ จากแถวสามเกี่ยวเบาๆเตะไม่โดนเบอร์12โยนลูกนี้มา หมดเวลาการแข่งขันเข้าแถวก่อนนะครับเข้าแถวก่อนนักกีฬาเข้าแถวตรงกลางก่อนนะครับ ผลปรากฏว่า ทางด้านของแถวสะอาดนะครับชนะไป2-0นักกีฬาเข้าแถว ครับ ขอโทษขอโพยกันนะครับ คู่นี้ก็เดี๋ยวหัวหน้าจะสรุปให้ฟังนะครับว่า วันไหนเข้านะครับ
ครับก็สำหรับคู่นี้นะครับ บ้านแถวสะอาดนะครับก็มี
ชนะ
4 คะแนนนะครับ แล้วก็บ้านนาคำใหญ่นะครับก็มี4 คะแนนเท่ากัน ลูกได้เสีย บวกลบนะ บวกเพราะฉะนั้นนะครับบ้านแถวสะอาดแล้วก็บ้านนาคำใหญ่นะครับมาจับฉลากนะครับเพื่อเข้ารอบเป็นที่2